โอ้ยเนียนเหลือเกิน โอ้โห เนียนมากๆ โอ้คอสู่คอโจครับ เบิ่งข้อครับพี่น้อง
ก็จับตาดูนะครับจับตาดูให้ดีนะครับ เต็มที่ครับเต็มที่วันนี้ขอบคุณพี่น้องแฟนพันธุ์แท้นะครับ ที่ให้การสนับสนุนอาวเถียรนะครับกองเชียร์เยอะนะครับ FC เยอะแยะเลยนะครับ เบิ่งไม่หลอกให้หรอก
ไม่ได้ลูก
ครับ ทางทีมงานบอกกล่าวจะดีเจ้าทางต่างขอเวลานิดเดียวนะครับขอเวลานิดเดียว ยังไงก็ต้องสักเกมไปเลยเดินทางมาทางเสด็จมหาครับเชิญ
ครับตอนนี้ทางทีมงานหนุ่มกทมก็กำลัง ขอพรจากเจ้าที่เจ้าทาง นะ เป็นบั้งไฟมาจากห้วยขวาง ใกล้ๆกับสะพานควย รับรอสักครู่ ผม ย้ายมาจากตลิ่งชัน ครับเสร็จเรียบร้อยขอเวลานิดนึงนะครับขอเวลานิดนึง นะ ครับขอเวลานิดนึงนะครับ ไอ้เพื่อนหมวกแดงมามาเพื่อน ไอ้เพื่อนหมวกแดงมานะ ขอเวลานิดนึง ครับผม ครับเสร็จนะครับกับพี่น้อง เสร็จหรือยังท่านเสร็จหรือยังครับขอเวลานะครับ ครับทางทีมงานของหนุ่มกทม ขอให้ท่านขึ้นสูงสูงลงช้าๆทำเวลาได้เยอะๆนะคุณทำได้ไหมชีวิต110แก่แด่ให้ทุกท่านจงโชคดีท่าน
3 2 1 ไป
โอ้ยเนียนเหลือเกิน โอ้โห เนียนมากๆ โอ้คอสู่คอโจครับ เอาเบิ่งข้อครับพี่น้อง โอ้โห
ของท่านสุวิทย์นี่ถือว่าสุดยอดนะครับ เดินทางดีและคอสู้ดีนะครับ
ทำไปเราต้องออกซ้ายออกขวา เออแต่ยังว่าผลงานท่าน ผลดีผลงาน ผลรวยรวยนะจ๊ะ
เริ่มจะวางหางแล้วนะครับ ก็ดูกันไปก่อนนะพี่หมูนะ
เราต้องดูกันอย่างนี้ครับผมก็ส่องกล้องดูอยู่
ดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เลข80ไม่ใช่ว่าจะเอาง่ายๆนะครับท่านดูกันไปก่อน
ครับตอนนี้ หางดีครับ หางดีหางดี ควันยังติดบางๆนะครับ น้ำหนักหางก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับ
ตามที่ผมดูนะ หาง เบาครับ
สาธุเด้อให้มีเสาเลย ผมแน่ผมแน่
ครับเพชรแสนแก้วครับ
นิ่งมากจนเกินไปแล้ว
ผู้ลงทุนประธานใหญ่ไปหลุดมือนะครับ
อันตรายแล้วครับ อันตรายแล้ว เอาแล้วครับ ไม่เห็นแล้วมัน เขาเมฆบ่ เขาเมฆบ่ โอ้ย โอ้ยเมฆบางไงพี่น้อง เมฆใหญ่นะครับ เมฆใหญ่เหลือเกิน
มันนิ่งมาก
มันแนมไม่เห็นเลยครับ หนุ่มกทมเข้ากีบเมฆแล้ว
มันบอลเบาโตโลก็ตัวว่าเดียวกัน
เดี๋ยวเราต้องซ้อมให้มันออกจากเมฆก่อนนะครับ ท่านผู้ชมแล้วค่อยเบิ่ง
ไม่ขยับ
ถ้าบ้านเราไม่เรียกว่าเบาตู เบรกไหนบ้างครับเด้อ
จอยจอยมาแนม เจสีมาแนม
ตอนนี้มันเดี๋ยวมันเมฆนะครับมันหายอยู่ครับ มันต้องไปแอบอยู่ในเมฆ
เห็นเหรอ
ถ้ารอดออกมาจะตัวใหญ่นะ เมฆมันอยู่เตี้ยเมฆมันอยู่ต่ำ แต่ถ้ามันไม่ออกได้มันจะ400แน่นอน ตามทัศนะ พี่น้องที่มาจากห้วยขวางนะครับที่มาจากห้วยขวางกับสะพานควาย
แนมแนมแนม
ให้ กดใจรอเลยนะครับ กดใจรอไว้เลยเพราะตอนนี้มัน210วิแล้ว
210ผ่านไปครับ กทม ไปอยู่ในหลังนี่
หมอลำก็มาแล้วหมอแคนก็มาแล้วนะเตรียมขึ้นร้านเลย จำขึ้นเวทีเลยไหม หมอลำก็1,000แคนก็1,000นะท่านกำลังตรงนี้ ตัวจ้างแพงในวันนี้ ออกมาแล้วครับการตามขาขาวต้องนั้นเลย
กลางฝาขาวช่องน้ำเงิน
โอ้ย ใจสายตาไปตรงนี้
พอเดี๋ยวแล้วตาดีเลย
50พันไปมันจุดนึงสองจุดนึงนะจุดนึงจุดนึงนะ จุดนึงน้อยอยู่ข้างบน มันจุดน้อยด้านขาตรงตัวเนี่ยจุดน้ำเงินได้
ดูดิเจซีเห็นเหรอ เฮ้ยก็จอย
ขึ้นหัวไปบ้าง
ข้างบ้านไม่แต่ก็เห็นนั่นนะครับเพราะว่า การที่เขาออกไปไม่สูงนะครับ
นี่เบิ่งนะครับตอนนี้ทางไหนก็นะครับตอนนี้280ก็ถึงขาวแจ้ง
ใส่เจซีหวังเนี่ย
นั่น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 
เฮ้ยนี่ประมาณไหนมัน ช่องไหนจำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนจำเอกลักษณ์มันน่ะ
มีบ่ ไม่รู้ว่า
อยู่ประมาณไหน
ใช้กี่
ไอ้ประมาณไหนโอ้นี่เห็นละเห็นละโอเคขอบคุณครับ
เบิ้งเลขไม่ได้ครับ นี่เพราะตอนนี้320อีก80นี่นะครับเป็น400นะครับ นี่ ชัดเจนนะครับดูกัน ภาพนี้เด้อภาพนี้นะครับคนแรกไม่เห็นกันว่าชัดเจนนะครับ
ต้นมะขามบางอีก
จุดตกแล้วท่านจะบังคับถ่ายไหม
มันเกินว่านี่กับ
ไม่ต้องดูหรอกขาดเราอยู่นะ
ก็ใช่เขาขาดอยู่แต่ข้างล่างต้องดูเพราะว่ามันจะบังคับถ่าย บางโคน
หมอลำครับหมอลำ
ไม่ลำหรอก
จ้า
นี่
นะ แล้วรูปลักษณ์แบบนี้เบิ้งเลข410ไปหา20ท่าน ครับ แต่แม่
ใส่ใส่สิ
ยาม
เจ้าด้านฟังเปล่าดาวหน่อยจะคอยลง
เต้นเล่นเล่นเต้นเล่นเล่นเต้นเล่นเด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 ่น
พี่มาบอกกล้องพี่
ใส่จอยพี่
บ่เห็น
จับตำแหน่งบ่ได้เห็นอยู่
ใส่พี่ซี นี่ก็นี่
ใช่
ขวามือต้นไม้มา
มาเบิ่งดีล่ะในจอพี่
อยู่แถวๆหมู่นี่
ติดอีกแล้วครับ
อันเขียวๆ นั่นขึ้นไปเลย
มาเบิ่ง มาเบิ่ง ใส่ล่ะ
ตำแหน่งกุ้งไม้บังนะครับ
โอ้ย คนก็บ่สูงปานนั้น
หลุดรอดออกมาครับ
นั่นๆ แต่อันนี้เขียวๆ นั่น เขียวๆ นั่นขึ้นไปเลย
ได้ทุกวิครับ ได้ทุกวิ
ระวังช่องมันขึ้นละ
บ่
ป้ายใหม่เลยเนี่ย
ไม่เห็น
รีบป้ายใหม่
โอ้ย
มองหันเนี่ยมันอยู่
415
415 คะแนนนะครับ หนุ่ม กทม.